อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้เลยค่ะ จุ๋มจะบอกว่าใครก็ตามที่ถามจุ๋มว่าเหตุผลในการสร้างเทวาลัยคืออะไร อยากให้คนที่ตกคนที่แย่คนที่ดวงไม่ดี ไม่รู้จะขอพรที่ไหนขอที่ไหนแล้วก็ไม่เคยได้สักทีเนี่ย ให้คุณได้มีโอกาสขอพรแล้วสมเร็จสมหวังปังๆตามแบบจอมรตต้องเล่าแบบนี้ก่อนค่ะเธอ จุ๋มเป็นคนหนึ่งนะที่เคยติดหนี้สูงถึงสามสิบล้าน เธอมันเยอะมากเลยนะสามสิบล้านอะใครว่าเยอะพิมพ์คำว่าเยอะกลับมาให้จุ๋มหน่อย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับองค์พระแม่มารีอามันค่ะว่าถ้าเราได้มีโอกาสปลดหนี้นะเราเนี่ยจะขอช่วยคนเพื่อสร้างบารมีถวายพระแม่ จนกระทั่งวันนี้เรามีโอกาสที่เราได้สร้างเทวาลัย เหตุผลของการสร้างเลยคืออะไรรู้ไหมในวันที่จุ๋มตกจุ๋มแย่คุณจุ๋มไปหาหมอดูจุ๋มไปดูดวง จ่ายเงินที่สำคัญให้ฉันแก้ คนเราเนี่ยนะเงินจะกินมันยังไม่มีแล้วจะต้องให้แก้อีกเอาตรงไหนไปจ่ายคะไม่มีค่ะ ดังนั้นก็ตั้งจิตบอกตัวเองเลยว่า ถ้าฉันดีขึ้นมานะฉันจะขอช่วยคนตั้งจิตปฏิญาณกับตัวเองไว้เลยค่ะ สุดท้ายนะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการสร้างเทวาลัย ซึ่งหลายคนก็ถามว่าอ่ะพี่จุ๋มแล้วถ้าไม่มีคนมาจะทำยังไง ก็ถือซะว่าเป็นห้องพระบ้านฉันละกันถ้าไม่มีคนมา แต่นะตอนนี้คุณผ่านมาเห็นแล้วนะ บอกได้เลยว่าดวงคุณเริ่มเปิดแล้วหรือเปล่า ถึงได้มีโอกาสในการมาขอพรให้ปังๆ ก็อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ใครนะที่เป็นหนี้เยอะๆ พุ่งตรงมาขอพรกับองค์พระแม่มารีอัมมัน ใครที่ขายของอยากยอดขายดีๆนะ ไปขอกับองค์พระแม่คชาลักษมี ใครอยากเดินทางต่างประเทศไปขอกับพระพรหม ใครอยากค้าขายอยากซื้อขายที่ดินนะ ให้ไปขอกับองค์พระแม่ทุรคาองค์นี้เลย มีคนติดหนี้ไม่คืนเงินเราสักที นี่เลยค่ะ พระแม่กาลี อุปสรรคเยอะปัญหาเยอะ เอาหน้าผากนะมาแตะกับองค์พระแม่กาลีกัตพระแม่กาลีลิ้นทององค์นี้เลยค่ะเธอ ที่สำคัญความรักไม่ดีสักที มาขอกับองค์พ่อพระตรีมูรติ หาเงินมาเท่าไหร่เก็บไม่ได้เลย ไปเข้าไปนั่งสมาธิไปขอพรนะ ไปสวดคาถาบูชาดวงชะตานะ ไปสวดนะชาลิตินะเธอ ในถ้ำเทวะ อ่ะ ฉันมาบอกข่าวดีขนาดนี้แล้ว เธออย่าเลื่อนผ่าน จองค่ะ มาค่ะ เจอกันค่ะ แล้วที่สำคัญมาแล้วนะไม่ต้องกังวล เพราะว่าจุ๋มเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ทีมงานแนะนำดูแลพาไหว้แบบปังๆค่ะ